สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยเรื่องดอง ไม่ใช่ฝรั่งดองนะคะ เรื่อง ญาติห่างๆนะคะ ญาติเยอะค่ะอีฉันถึงจะไม่คบหาสมาคมกับใครนะแต่ก็ญาติเยอะค่ะ ญาติเยอะนี่ลำบากนะคะคุณขา เป็นเรื่องของ ทางญาติที่มันเกี่ยวดองที่เขามาแต่งงานกันแล้วก็เป็นดองกันอะ ก็ จะเล่านิทานให้ฟังนะคะ บ้านนั้นอ่ะเขามีลูกอยู่สองมีลูกชายลูกสาว และลูกชายลูกสาวก็แต่งงานใช่เขาก็จะมีดองของเขาใช่ไหม ลูกสาวก็แต่งงานกับดองทางอำเภอทางนู้น ลูกชายก็แต่งงานกับอำเภอทางนู้นเขาก็จะมีดองเป็นดองกันอำเภอทางเอแล้วกัน ทางอำเภอเอเนี่ยก็เป็นลูกสาวเพราะลูกสาวแต่งงานก่อน อำเภอทางเอเนี่ย ก็พ่อแม่เขาก็เป็นพนักงานบริษัททำงานบริษัทนะคะ อำเภอทางบีเนี่ยลูกชายไปแต่งงานอำเภอทางบีเนี่ยเป็น พ่อแม่ของผู้หญิงอ่ะเป็นคุณครูเป็นคุณครูนะคะ ก็ ครูญี่ปุ่นอ่ะเงินเดือนเยอะนะคะคุณขาไม่เหมือนครูไทยนะครูญี่ปุ่นอ่ะเงินเดือน แพงกว่าปกติ คนทั่วไปเนี่ยแพงประมาณ 40% นะคะแพงกว่านะคะ เยอะกว่าคือเราไปเปรียบเทียบครูไทยครูญี่ปุ่นไม่ได้นะครูญี่ปุ่นเงินเดือนแพงนะคะ ก็เขาก็เป็นครูกันทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละเขาก็เกษียณแหละก็อยู่สุขสบายอ่ะโอ้โหกินเงินโคเซเนงกิงก็โอ้โหเหลืออยู่เหลือกินอ่ะไม่ลำบากอ่ะ แล้วก็ ทางฝั่งของ ลูกสาวที่แต่งงานกับทางอำเภอทางเอเนี่ยก็ เขาก็ยังทำงานอยู่เป็นพนักงานบริษัทก็ใกล้จะเกษียณแล้วแหละ คราวเนี้ย พอวันดีคืนดีก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แต่พอปีนี้มา ก็เขาก็ เหมือนกับว่า เขาก็มาส่งไปรษณีย์ของเนี่ยของสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ คนส่งอ่ะเป็นดองทางนั้นอ่ะทางที่เขาเป็นครูนะคะ ที่มาพูดเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าครูน่ะจะเหมือนกันนะครูที่ดีๆมีเยอะแยะ ครูที่ไม่ดีก็มีไงทุกอาชีพทุกสาขาทุกอาชีพมีดีมีไม่ดีแต่ที่มาเล่าให้ฟังนี่คือเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลเป็นเรื่องของคนคนคนนั้น ไม่ได้เหมารวมนะอย่ามาดราม่านะ คราวเนี้ย เขาก็มาส่งไปรษณีย์ มาส่งไปรษณีย์ใช่ไหม ก็ ใส่ชื่อเขาเลยนะใส่ชื่อเขาเลยส่งไป กี่ที่อ่ะประมาณสี่ที่ สี่ที่ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ที่ ก็มันก็เป็นอะไรที่ แปลกอ่ะ ก็แปลกนะแปลกไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังส่วนอำเภอทาง A เนี่ยที่ลูกสาวไปแต่งงานกับอำเภอทาง A เนี่ย ก็เขามาส่งไปรษณีย์ทุกปีแต่ว่าเขามาส่งไปรษณีย์เขาเสียเงินนะเขามาเหมือนก็มาอุดหนุนเราอะ เขาก็มาส่งไปรษณีย์ทุกปีส่งที่เป็นแบบเป็น10กว่าที่อะ แล้วก็ ที่ที่เขาส่งไปนี่ก็คือแบบเป็นบริษัทเขาทำงานเกี่ยวกับธนาคารไง ที่ส่งไปคือเป็นบริษัทที่เป็นลูกค้าที่มาฝากเงินกับธนาคารอย่างเงี้ยก็คือมีแต่พวกแบบ เป็นเจ้าของบริษัทเป็นอะไรที่มันดีๆอ่ะ แล้วสตรอเบอรี่ที่เราส่งไปเนี่ยบางทีเขาชอบไงเขาก็มาซื้อคือได้ลูกค้าเพิ่มอ่ะลูกค้ามาจากชิบะทางนู้นเขามาซื้อทีเป็น10กล่อง20กล่องเลยนะ แล้วมันก็อุดหนุนเรามันก็สนับสนุนเราอ่ะ แต่คราวเนี้ยพอฝั่งทางเนี่ยทางอำเภอทางบีเนี่ยที่เป็นครูเนี่ยฮะ ไม่มาซื้อค่ะไม่เคยมาซื้อ นี่แต่มาส่งไปปีเนี้ยมาส่งไปส่งฟรีด้วยนะมึง <laughs> ส่งฟรีเพราะว่าลูกสาวเข้ามาแต่งงานกับลูกชายบ้าน ทางฝั่งเราใช่ไหมลูกสาวเขาเป็นครูนะมึง <laughs> เป็นครู เขาเรียกว่าอะไรนะ เคยได้ยินคำว่า ลูกหมอมักจะขี้โรค ลูกครูมักจะสอนไม่ได้อ่ะ นั่นแหละ ประมาณนั้น อันนี้ก็ เป็นครูนะคะ เงินเดือนก็เยอะถ้าเราลองเปรียบเทียบกับอำเภอทางเอเขาก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาแล้วเป็นพนักงานธนาคารเมียเขาก็ไปทำงานอรุไบทำอะไรคือไม่ใช่คนรวยนะก็เป็นคนทำมาหากินธรรมดาธรรมดาน่ะ แต่ว่าวิธีการคิดหรือว่าวิธีอะไรเงี้ยมันต่างกันไง อีกคนนึงที่ทำงานธนาคารนั่นก็ พยายามจะ มาสนับสนุนอุดหนุนเราอะไรเงี้ยมาส่งไปที่กับเราอะไรเงี้ยมาซื้อสตรอเบอรี่แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยไม่เคยมาหรอกมีแต่มาเอาไปกินฟรีอะไรเงี้ย มันต่างกันไหม นั่นแหละ ปีนี้ก็มาแปลกไงมาส่งไปรษณีย์สี่ ที่ แต่ไปส่งฟรีนะมึง คือ ความเป็นดองเนี่ยคนญี่ปุ่นมันเขา เรียกว่าอะไรมันไม่ได้ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีความอะไรกันเลยนะ นอกจากว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะมีแบบส่งอะไรที่มันเป็นปีใหม่หรือว่าเป็น อะไรที่มันเป็นนานๆทีมันถึงจะมาเกี่ยว มันถึงจะมาเจอกันอ่ะส่งของเป็นไปรษณีย์มาอะไรเงี้ยแต่ว่า จะมาส่งไปรษณีย์แบบส่งฟรีอย่างเงี้ยมันเกินไปไหม เกินไปไหม เพราะอย่างคนที่เป็น คนที่เป็นดองหรือเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยเขาสามารถเขาจะมาซื้อนะคะหรือว่าคนทางเนี้ย เอาไปให้อะไรเงี้ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันเอาของไปให้หรือว่าพวกช่วงพวกปีใหม่ช่วง โอบงหรือว่ามีช่วงมีงานศพหรืออะไรต้องไปร่วมงานมันก็มีแต่ว่า จะมาใช้สิทธิ์ใช้เส้นลูกสาวเพื่อจะส่งไปรษณีย์ อะไรที่จะมาเอาอย่างเงี้ยมันบ่คือน่ะมันไม่คือน่ะ นะ คือ มันก็แปลกอ่ะ แล้วอะไรของเขาเนี่ยเราก็ทำการค้าการขายเราไม่ใช่องค์กรการกุศลไม่ใช่องค์กร ที่จะมา อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่าง มันต้องมีที่มาที่ไปนะคะมันต้องสมเหตุสมผลน่ะ แต่ถ้าเราไปให้มันคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณจะต้องการส่งไปรษณีย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง มันก็ต้องจ่ายตังค์แหละหรือจะต้องจ่ายตังค์ เพราะว่า มันไม่คืออ่ะมันไม่งามอ่ะ ถึงจะ ใช้เส้นหรือว่าใช้สิทธิ์ของลูกสาวที่มาแต่งงานกับคนทางฝั่งเนี้ย แต่มันก็ไม่ มันไม่เหมาะ นะมันไม่เหมาะนะ นอกจากว่า ส่งไปรษณีย์เป็นชื่อของ ลูกชายบ้านนี้หรือว่าเป็นชื่อของสะใภ้บ้านนี้ อันนั้นอ่ะมันก็ได้ แต่ว่าจะมาส่งไปรษณีย์หรือว่าส่งอะไรเป็นชื่อของตัวเองอ่ะที่เป็นดองฝั่งนั้นเป็นคนทางฝั่งนั้นอ่ะมาส่งอ่ะมัน โหเราคนทำเราก็เอียงคอนะอะไรของเขาเนี่ยอะไรเงี้ย คือ อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะคะจะเล่าให้ฟัง คือเวลาเราคบคนเนี่ยคนที่ญี่ปุ่นนะคะคบคนเราคนค้าคนขายเนี่ย ถ้าเราคบคนแบบเท่าที่เจอมานะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคนนะคะประสบการณ์แต่คนไม่เหมือนกันนะคะ คือ คนที่เป็นแบบ เป็นคนทำมาค้าขายด้วยกันน่ะ คบแล้วจะไม่ขาดทุนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะ ได้กันทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าคุณไปคบกับพวกข้าราชการนะคุณจะขาดทุน จริงๆคือทั้งขี้เหนียว มีแต่มารับไม่เคยให้อะไรเงี้ย อะไรที่ตัวเองได้รับอ่ะมารับนะแต่ว่าไม่เคยเอาอะไรมาให้มาคืนมาตอบแทนอะไรเงี้ย จะเจอเยอะ จะเจอเยอะนะแต่ถ้าคนที่เป็นแบบทำมาค้าขายคนทั่วไปธรรมดาหรือทำงานบริษัทหรือว่าอะไรที่มันเป็นเอกชนอ่ะ คือเราคบแล้วเราจะส่วนมากเราจะไม่ขาดทุนเข้าใจไหม มันไม่ใช่ขาดทุนคำว่าขาดทุนในที่มันหมายถึงว่า ขาดทุนเรื่องของจิตใจด้วยนะ มันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะ คือเขาจะแฟร์ๆน่ะ คนที่ทำมาค้าขายหรือว่าคนที่ทำงานบริษัท หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทอะไรเขาจะ แฟร์ๆเขามันคือจะไม่ใช่รับอย่างเดียว คือจะมีต้องให้แล้วก็รับด้วย แต่ถ้าเป็นพวกข้าราชการนะโอ้โหแบบ เข้มอะเข้มทั้งขี้เหนียว แล้วก็ ของที่เอามานี่ก็แบบ ของที่เอามานี่แบบมันจะบ่งบอกเลยอะบ่งบอกว่าโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ใช่อะไรหรอก คือเราก็ไม่ใช่แบบคนระดับ แบบ เลือกนู้นเลือกนี้อะไรมาก แต่ว่าเราพอเรามาอยู่ญี่ปุ่นนานๆเราก็จะรู้ว่า มันคนคนนี้มันระดับเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะ คนแบบนี้เป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยให้เราเอามาเล่าให้ทุกคนฟังไง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกคน คนเขาเป็นครูดีๆเขาก็มี คนที่เขาเป็นคน ข้าราชการดีๆมันก็มีไง อย่างคนที่เป็นตำรวจอะคนนั้นน่ะนิสัยดีมาก เอาของอะไรมาให้เราจนเราแบบโห เกรงใจอะ เราเอาคืนให้เขายังไม่พอเท่าที่เขาเอามาให้เราอะมันเยอะเกินอะ แต่ว่า บางคนมันก็เกินไปอะ จริงๆนะ โหไม่อยากคบเลยอะไรประมาณเนี้ยอย่าเป็นอย่างนี้นะ คือถ้าเราไม่ชอบที่จะ การคบค้าสมาคมหรือว่าอะไรที่มันแบบที่จะต้องไปมาหาสู่กันอะ ก็อย่าไปคบคนเยอะ อย่าไปอะไรกับคนเขาเยอะ ถ้าอยู่เงียบๆอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบกับครอบครัวเรา อยู่ที่มันเล็กๆเนี่ยดีที่สุดแล้ว พอไปคบไปนู้นไปนี่ไปนั่นอ่ะ มันก็จะยุ่งยาก แล้วก็ บางอย่างมันก็ขัดไม่ได้เสียไม่ได้ คือคบไปมีแต่ขาดทุนน่ะ ขาดทุนทั้งเรื่องของเวลาสถานที่ข้าวของแล้วก็ความรู้สึกทางจิตใจด้วย นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ญี่ปุ่นนะ มันไม่มีอะไรที่เราจะได้มาฟรีๆนะคะ แม้แต่พี่น้องที่คลานตามกันมาเนี่ย เขามาทำอะไรให้เรา อะไรที่เขาทำให้เราเนี่ย หรือว่าเขามาทำอะไรดีกับเราหรืออะไรยังไงเนี่ย สุดท้ายมันจะมีสิ่งที่เขาต้องการนะ คือมันไม่ใช่ฟรีนะคะ มันไม่ใช่ว่าให้กันเหมือนกับคนไทยที่พี่น้อง พี่ดูแลน้อง พี่ ให้น้อง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความ พี่สมมติว่าพี่ให้น้องไปแล้วหรือว่าให้ พี่น้องที่ ร่วมท้องเดียวกันเนี่ยคือให้ก็คือให้ใช่ไหมคือไม่ได้หวังอะไรอย่างเงี้ย แต่คนญี่ปุ่นไม่ใช่นะ มันจะมีอะไรที่มันต้องหวังหรือว่ามีอะไรที่จะต้องการ ที่มันต้องมีแหละมันต้องมี ไม่มากก็น้อย หรือบางอย่างบางคนก็ สมมติว่าเรามีสิ่งนี้ มาขอได้เท่านี้ ทำอะไรให้แล้วขอได้เท่านี้ เอามาขออีก มาขออีกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็มีไง ฉันเจอประจำค่ะนะก็ วันนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ว่า ไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรนะคะ ถ้าคุณ มีแต่ take มีแต่ take take แล้วคุณไม่มี give ไม่มีให้อ่ะ มันคบกันได้ไม่นานไง แล้วมันก็จะแบบ คือไปไหนไปไหนเขาก็จะ เบะปากอ่ะเขาจะโอ้โหเขาจะส่ายหัวน่ะ อย่าเป็นคนอย่างนั้นนะคะ คือถ้าเราไม่อยากจะให้อะไรใครเราก็อย่าไปเอาอะไรจากใครเขาเรา ก็อยู่แบบถ้าเราเค็มนะเราประหยัดเราเขียมให้เราอยู่แบบเขียมของเรา มีก็กินของเรามีอะไรก็กินอย่างนั้นอย่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน นะ คนบางคนนะ เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย ดองทางฝั่ง A ดองทางฝั่ง B อ่ะคนทาง A เนี่ยไม่ค่อยมีเงินนะ แต่จิตใจเขาอ่ะเขาอยากจะช่วยเหลือเพราะว่า ลูกชายเขาก็มาแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ใช่ไหมเขาก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนยังไงมันก็ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะส่งของไปให้ลูกค้าที่อยู่ตามบริษัทต่างๆอยู่แล้วยังไงก็ต้องจ่ายเงินแล้วก็มาอุดหนุนญาติโกโหติกาที่มันเป็นเกี่ยวดองกันดีกว่าอย่างเงี้ยนะถามว่าเขารวยไหมเขาไม่ได้รวยนะคะบ้านเขาก็ยังแบบ เขาย้ายงานไปเรื่อยเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่ไปเรื่อยอ่ะ แต่บ้านเขาก็มีคือไม่ใช่บ้านรวยไงฮะ แต่ว่าจิตใจเขา มันดีไง แต่อีกคนทางฝั่งบีเนี่ยโอ้โหอาชีพการงานก็มั่นคงเงินเดือนก็เยอะ แล้วก็เกษียณแล้วก็อยู่กันสบายอ่ะสองผัวเมีย แต่ว่าจิตใจอ่ะ ความจิตใจคนมันต่างกันไงมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพมันไม่ได้เกี่ยวกับสาขาการงานไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะถึงคุณจะมีหน้าที่ในการ สอนหนังสือหรือว่าอะไรยังไงอ่ะ แต่ว่า สันดานคนไม่เหมือนกันไงอันนั้นคืออาชีพแต่สันดานคนคืออีกเรื่องหนึ่งนะก็ เอาพูดถึงเรื่องครูเนาะ ครูพูดถึงครูสมัยที่เราเรียนประถมอ่ะครูอีชั้นดีนะคะอยู่โรงเรียนบ้านนอกอ่ะแต่ครูอ่ะ สอนดีมากครูแบบทุ่มเทสอนมากแต่ครูที่ไม่ทุ่มเทสอนก็มีแต่ว่าส่วนมากก็จะแบบทุ่มเทสอนหนึ่งครูภาษาไทยครูสอนอะไรเขาจะตั้งใจสอนมากระเบียบวินัยเนี่ยได้มาจากโรงเรียนประถมนะคะถัดมาก็โรงเรียนมัธยม แต่จะผูกพันจะแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะความใสซื่อบริสุทธิ์หรือว่าอะไรเงี้ยความผูกพันเนี่ยเด็กครูสมัยโรงเรียนประถมมันจะดีกว่าพอมัธยมขึ้นมาก็ครูก็จะแตกต่างออกไปครูก็จะบางคนก็มาแต่งตัวแข่งกันมั่งอะไรเงี้ย นะ ก็บางคนก็ตั้งใจสอนบางคนก็ สอนไปหลับไปอย่างเงี้ยก็มีพอเข้ามหาลัยก็ตัวใครตัวมันครูก็ยุ่งแต่ทำงานวิจัยค่ะ จะไปพบครูทีก็ต้องนัดแล้วนัดอีกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบห่างไปเรื่อยๆไง แต่ว่าครูที่ดีก็ มีอยู่ทุกระดับชั้นแหละทั้งระดับ ประถมมัธยมแล้วก็ มหาลัยก็มีครูที่ดีๆอ่ะคุณก็เลือกเอาไงว่าคนไหนดีคุณก็เลือกเอาเป็นแบบอย่างอันไหนที่ไม่ดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียนรู้มันไม่ดีไงชีวิตจริงของเราก็เหมือนกันนั่นแหละ คนที่ดีเราก็คบคนที่ไม่ดีก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไง แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์นะ <laughs> นะอะไรที่มันดีอ่ะ เขาทำดีมาแล้วก็ทำดีตอบไง เขาจะได้สิ่งที่ดีๆแต่ถ้าไม่ดีมาก็ ทำไปตามงั้นแหละเอาพอแก้ปัญหาไปได้นะก็วันนี้ก็ เอามาเม้าท์มอยเล่าสู่กันฟังว่าคนในญี่ปุ่นมันก็มีหลายแบบหลายประเภทหลายสไตล์คุณก็เลือก ดูเอาว่าอันไหนที่มัน เหมาะที่จะคบหาสมาคมอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันไหนมันเลี่ยงไม่ได้ก็ ทนไง ทนแล้วแก้ปัญหาไปตามสถานการณ์สำหรับวันนี้ก็อุ้ยหนาวเหลือเกิน <laughs> หนาว แต่อากาศหนาวเนี่ยมันก็ยังมีวันอุ่นนะแต่ว่าถ้าคุณติดดอยเนี่ยมันหนาวสะทกสะท้านเหลือเกิน <laughs> ก็ขอให้หุ้นราคาดีขึ้นดีขึ้นนะคะเงินเยนก็ขอให้ แข็งค่าขึ้นสักหน่อยเถอะจะได้ ไปต่างประเทศได้อะไรประมาณเนี้ยนะก็ อากาศหนาวค่ะดิฉันก็เปิดแอร์อุ่นแต่มันก็ไม่อุ่นหรอก มันก็ไม่เหมือนแบบ มันไม่เหมือน stove นะคะที่บ้านเราไม่มี stove ก็มีแต่แอร์อุ่น ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะคะเหนือสิ่งใดคนเรามันต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ วันนี้ก็จะจัดร้านเตรียมร้านแล้วเตรียมร้านเปิดขายของประมาณอาทิตย์หน้านะคะตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย